โจมตีกันนะเพื่อนนะ รอบนี้ขอหนักๆหน่อยเด้อ มา ขอแบบหีบสมบัตินะครับโอ้โหคูณ10ไปดิเพื่อนๆโอ้โห มาดิ 1,100 บาทนะผมเอานะ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านกันก่อนเลยนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในเว็บ Easy 55 เกมสล็อต ของค่าย CQ9 นะเพื่อนนะ วันนี้มาอยู่ของค่าย CQ9 ครับผม ไม่รู้แบบจะแต่งให้กันไหมนะเพื่อนๆนะ เราต้องไปลุ้นพร้อมๆกันนะผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมหมูนะเพื่อนนะ เกมหมูครับผม มาลุ้นกันนะผมว่าจะได้แบบ ได้เท่าไหร่นะเกมนี้นะเพื่อนนะ มาผม มันต้องได้แบบ แถวเดียวกันเหมือนกันหรือเปล่าเพื่อนหรือว่าแบบค่ากันก็ได้นะ แต่ขอแค่แบบมี3ตัวนะเพื่อนนะ โอ้โหจัดไป10 บาท เบ็ด15 บาทนะเพื่อนนะ ตอนนี้อยู่กันที่เบ็ด15 บาทนะผม โอ้โหเงียบจัด มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหน่าเสียดายหมูไม่มาว่ะ ว่าไงผมมาหน่อยดิ โอ้โหจัดไปดิ มาขอนมาหรือเปล่าเพื่อน ผมก็แบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะ มาเล่นครั้งแรกนะครับผม10 บาท ขาดทุนกันไปครับผม มาโอ้โหแม่ง น่าเสียดายครับผม ไม่ตรงแบบช่องนะโอ้โห ดูดิ สิ่งนี้นี่แม่งเสือกแบบตรงช่องนะ โอ้โห ขอนมาดี100 บาทครับผม โจมตีครับผมมาดิ เอาอันไหนดีเพื่อนๆตรงกลางแล้วผมมา คูณ5ไปดิ โอ้โห600 บาทครับผมสวยงาม สวยงามอยู่ครับผม คิดว่าแบบจะเกลือแล้วนะ มาอีกดิมาอีกดิ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมเว็บเดียวกับผมก็ลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนนะ หรือว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้บนคลิปเลยครับผม เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาสมัครเล่นเกมเว็บเดียวกับผมได้นะเพื่อนนะ เว็บของเราฝากถอนครั้งแรก100 บาทนะผม ฝากถอนครั้งแรก100 บาทนะเพื่อนนะ เราฝากครั้งต่อไปเริ่มต้นที่10 บาทนะผม ฝาก ครั้งต่อไป10 บาทนะเพื่อนนะ มา ว่ายังไงว่ามาหน่อยดิโอ้โหอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิ มาหน่อยหมูมาหน่อยหมู โอ้โห แต่วันนี้ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะเพื่อนนะวันนี้นะ ได้กำไรอยู่ครับผม มา ถ้าหากเพื่อนๆสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถดูหนังดูบอลสดฟรีกันเลยนะครับผม ไม่ต้องฝากก่อนนะเพื่อนนะ แค่สมัครเป็นสมาชิกก็ดูหนังดูบอลสดฟรีเลยครับผม มา โอ้โหแม่งไม่เต็มว่ะ มาหน่อยดีมาหน่อยดี โอ้โห เงียบจัด แล้วถ้าหากเพื่อนๆเล่นได้แล้วก็รีบไปถอนนะเพื่อนนะ ไม่ต้องอยู่แชร์อยู่นานนะผมเดี๋ยวจะหมดตัวซะก่อนนะเพื่อนนะ ไปถอนก่อนแล้วค่อยมาเล่นต่อได้นะเพื่อนนะ ไปถอนแล้วค่อยมาเล่นต่อได้นะครับผม ขอแค่แบบเล่นกันอย่างมีสตินะเพื่อนนะ เล่นกันอย่างมีสติครับผม การพนันก็มีได้มีเสียนะเพื่อนๆนะ การพนันก็มีได้มีเสียครับผม ไม่ใช่ว่าจะเสียตลอดนะเพื่อนนะ เราไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะผม ถ้าได้ตลอดก็รวยเป็นนานแล้วนะเพื่อนนะ มา ใส่ฝามานะรอบนี้นะ มาเรื่อยๆผม100 บาท มาอีกดิ หมดแล้วนะเพื่อนนะ มาให้อีกหน่อยมาให้อีกหน่อย โอ้โห ว่ายังไงผมโอ้โหใส่ฟ้ามาอีกครับผม น่าเสียดายผมค้อนไม่มานะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมโอ้โหจัดไปดิหมูมาดิ200 บาทครับผม โอ้โหรอบเดียว ก็ไปรุ้นกันต่อผม อยู่กันที่เบ็ด15 บาทยาวๆนะเพื่อนนะ อยู่กันที่เบ็ด15 บาทนะผม เบ็ด15 บาทก็เอาเรื่องนะเพื่อนนะ แตกทีก็โอ้แตกเยอะอยู่นะเพื่อนๆ ก็โอเคผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ โอ้โหมาดิรอบนี้ โอ้โห แม่งไม่มาว่ะ เสือกไม่เต็มช่องนะ มาหน่อยโอ้โหค้อน จัดไปดิ มาจนได้ครับผม โจมตีกันนะเพื่อนนะ รอบนี้ขอหนักๆหน่อยเด้อ มา ขอแบบเป็นสมบัตินะครับโอ้โหคูณ10ไปดิเพื่อนๆโอ้โห มาดิ 1,100 บาทนะผมเอานะ ได้กำไรแบบ1,000 กว่าบาทอ่ะเพื่อนๆก็โอเคครับผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ